ปีปีก็รู้
กินปีก็รู้แล้วนะ
พี่เมนนะ
อย่าบอกว่าอะไรตอนที่หนูทำงานนะ
ใช่ได้ตั้งนานแล้ว
พี่แมนเหรอจริงๆเหรอสวัสดีนะคะทุกคน
ใช่
พี่หลีตี
ได้แม่
หาแกงนองแกงนองเด้อ
ไอ้แม่ได้เพลงหลายดิ
หืม
ไอ้แม่เราได้เพลงหลาย
หลายอยุติ
เดี๋ยวเราของเราเหมือนกัน
ยังยองแล้วหลายเลย
ต้องไปหัดร้อง
หลายอยู่แต่จำเนื้อบ่ได้
ต้อง
แมน
ไปหัดร้องเพลงอัน
มันห่างมาโดนอันนี้ต้องไปทวนก่อนนี่ถึงบอกว่าอยากทวนก่อนปฏิทวนตอนมาผัดหลับเลยเดียว
รับอยู่
ไอ้นี่ต้องได้ทวนก่อนขึ้น
แต่พี่น่ะได้เพลงหลายดีเด้
เอาเพลงที่เราเปิดมาคือบ่ได้เห็นคือบ่ได้ร้อง บ่เห็นร้อง
เมนบอเพลงไหน
พี่เปิดมาน่ะ
เปิดมาได้อะ
ที่ว่าหนูว่าฟังผู้เดียวบ่นั่นน่ะเปิดผู้เดียว
ฮักสาวเฒ่าอะนะ
โอ้
เขาร้องไปแล้ว
โอ้บ่มีอัน
บ่คือพ่อ ห้างเทียมมันก็มิดไปเลยว่าเพราะมันจำบ่ได้
หลงบางเพลงเขาเล่นบ่ได้แม่นบ่
ร้องอยู่
บ้ามัน
สาวกระโปรงเฮียนเขาเล่นบ่ได้
ลองแต่อัน
แม่นบ่
สาวกับปุงเงียนกับอันนั้นอันอีหยังก็อัน
เออสาวกระโปรงเหียนกับอันจีบสาว
กับบอกใจ
บอกใจลืมเขาจีบสาวนะฮะมันกับว่าได้
หน้าฮ้าน
เอ้า
แม่นมืออันนั้นบ่ได้มือเบสบ่ได้
เออมือเบสมันได้เขาบอก
สวัสดีครับ พี่โจป้าพี่โจมาเบิง พี่โจรีวิวขวัญใจแฟนให้หน่อย รีวิวแบบขนาดกลางนะอย่าไปเปรียบเทียบกับวงใหญ่นะ <laughs> สวัสดีกำลังกลับครับพี่หนึ่ง สวัสดีทุกคน ไม่ได้พ่อกันโดน <coughs> บ่ค่อยได้ไล่ผ่านเพจอันนี่จักเถื่อ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวจักเถื่อ ส่วนมากมีแต่ไล่ผ่านเพจหมอลำขวัญใจแฟนแล้วก็เพจแม่นจักรพันธ์ มื้อนี้มางาน บวชกับขึ้นบ้านใหม่นะครับ ขอบคุณแม่น้องบีมเด้อนะครับที่ติดต่อมา ให้ร้องเพลงให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นนะครับ ไอ้ผาอะไรนะผาดวงน่ารักขอบคุณครับ คนประจาพระเอกโอ้ย เมียกมาแล้วตอนนี้ครับ สวัสดีพี่โสครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับแกะเพลงเต้ยซิ่งของสิริพรเพลงใหม่ให้นางเอก เต้ยซิ่งเปิดฟังเร็ว เปิดฟังเนี่ย ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ลองเพลงใหม่จ้า
สวัสดีพี่อังกอร์สุภชัย
เพีย
สวัสดีแม่อังกอร์ค่ะอีแม่
เจอกันเลยค่ะวันที่11มิถุนายน
มีเพศเหรอเป็นบ่เนี่ย
แม่นอยู่บ้านสระใจดิ
คิดฮอดอีแม่
ฟองเบียร์สวัสดีเจ๊เหมียวครับสวัสดี แม่ท้องล้วน
แค่ยังก่อนพี่แม่น
หัวหน้าไปยัง
เตยจริง
เคยซิงจ้า
พี่รวย เขาผ่านบ้านพี่รวยบ่นี่ คนละทางเนาะ
เตย
ผ่านแล้ว
เตยสิ้น
สวัสดีพี่นุนะครับไปใส่มาครับ มาแต่ร้องเพลงครับมาแต่งาน งานเฮนาค นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ ร้องเพลงกับรถแห่ชอชามิวสิก ซาลาเปามา เดินทางไปขอบคุณครับ สวัสดีพี่เหมียวนะครับมาเด้อกิน ต้มอึ่งไข่ กินเป็นป่ะเนี่ยอึ่งไข่อ่ะ
กินเป็นแต่ไข่อย่าอึ่งกินไม่ อึ่งน่ะร้องอยู่แต่ว่าไข่น่ะมันแสบกินคือเบิดโตอึ่งก็กินแต่ไข่
ส่วนมากไอ้กินแต่ไข่น่ะ ไข่โพดไข่โพเนาะ คนสั่งว่าไม่รู้คือไข่เนาะ
โอ้เทียเดียวกัน โอ้ เอาแต่สิเอา ท้องเทียนึงเนี่ยก็คือแบบ ลังออกที่กับปู
สวัสดีครับพระเอกแมนสวัสดีครับ สวัสดีพี่ไก่ครับ พาพี่ไก่เข้ามาดู
สวัสดีพี่ไก่ค่ะ
รู้จักพี่ไก่ไหม
รู้
พี่ไก่ฝากขวัญใจแฟนด้วยนะครับ ทั้งสระบุรี น้องแจง สวัสดีแม่อำนวยครับเดินทางปลอดภัยครับผมมาพี่สวัสดียังกินเนาะพี่ด้วย สวัสดีรัตนานะครับสวัสดีเจ๊น้อง กินหอดดูครับต้มอึ่งกับหมกกบปะนะป้า สวัสดีเพวา สวัสดีครับน้องสวัสดีพี่น้องป้องปลายทุกคนครับ สวัสดีทั้ง 4,000 คนนะครับ
ให้หนูเดินหนูแชร์ให้
<laughs> นายเอิร์ธนายเอกสวัสดีครับ อันหนอสงกรานต์เนาะ พี่ลำดวนสวัสดีครับไปใส่ มาแต่งานลองพิงครับผม สวัสดีพี่แก้วฝั่งซ้ายด้วยนะครับสบายดีครับพี่แก้ว ไปเที่ยวลาววะห้อง เอียงวะวังเวียงบ่ที่มันงามๆนะ น้องแมน FC อุดรเตรียมไปเยี่ยมมือปิด วงบันโศกค่ะโอ้ยขอบคุณครับ ปิดวงวันที่3คือว่าส้นกันกับอันเสียงวีหกพี่น้อง เสียงวีหกก็คือว่าปิดวันที่3มิถุนา <coughs> พี่แก้วบอกว่ามาสบาย ไปบ่ห้องไปวังเวียงเมืองลาววะ
ไป
อันนี้เหรอเพลงอ่ะ
ไปไหนไปหมดไปไหนไปกัน
แม่น
วันนี้หล่อค่ะหัวหน้า ชุดแสบตาสู้แดด <coughs> คนละนายแดดเนาะแดดโพแดดโพ
หันหนาใส่แดดค่ะฝน
ตั้งงึดคักเนาะตอนเข้ามาฮอดฝนตกก็สั่นดี บัดนี้ ช่วงที่รถแห่จอดอยู่เราเพิ่นร้อง กระตุกก็สั่นดี เฮาขึ้นไปจังได๋จังแดดบ่เซา บัดนี้พอได้ว่าอันเวลาเบิดแล้วพี่น้องก็คงเอาไว้เพียงส่ำนี้บดบัดนี้
มันคำแล้ว
ต่ออีก 3ผลงานเพลงแดดอีกเอาแม่นหยังสนอก
ขนาด หาโมงแรงแดดนั่งจ่าอยู่แหมนเงืออยู่เด้
เอามื้อนี้ได้ร้องเพลงแต่เป็นกาบ่น่ะ
เอาก็
เดี๋ยวเรา
ลองตอบพี่แมนนั่นที่พี่แมนบอกเปิด
นี่
ระวังแดดกับฝนพี่แมนเอาอย่าง
ฝน
เอาฝนบอก ซื้อสิคือปีเหมือนกัน คือปีเหมือนกัน
ฝนอยู่บ้าน ตกบ่รู้ มื้อเช้านี่ตกครับอยู่ชัยภูมิตกครับ อันนี้แม่นมางานอยู่ขอนแก่นติดกับหนองบัวลำภูดิ บ้านกุดธาตุ ตำบลนี้หยังก่อน หนองนาคำ
หนองนาคำ
แล้วนะคะ
อำเภอหนองนาคำ
อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น สวัสดีแม่โอ๊ตเป็นไงเนาะข้าวปุ้นขายเหมือนบ่เนาะ
ของพี่เมียนช้าเหรอ
ทำไมหรอ
ของหนูจนว่าขึ้นอันนี้แล้ว
นี่
ใช่ พี่รัตนา
คือมืด แท้ว่าซั่นนี่
นางเอกมันหนา
คิดว่าหัวหน้าครับ นางเอกมาหน้าเนี่ย
บ่หยือได้แม่ มื้อนี้บ่หยือมันถือแดดมันเลือออกเบิด
แม่โอ๊ ตแกงแล้วหนึ่ง
ว่าเป็นไง
เป็นไงเนาะหมานบ่เนาะอัน ข้าวปุ้น ไอโอ๊ตที่เป็นคนขยันมากๆเวลาบ่มีงานก็ขายนู่นขายนี่
นี่ดี
ตะกี้เขา
จักเอาเงินไว้ไส
เราเอาไปให้ผู้ชาย
ว้าว มาถามเบิกแต่หัวหน้า เดี๋ยวเบิ่งเงินในธนาคารว่าซั่นว่ามัน10 ล้านละบ่แม่โอ๊ตนั่น แช่ให้แล้วครับลูกแมนโอ้ยน้องแมน ขอบคุณครับ
ฮัลโหลอะไร
พี่น้อง แม่นตัวนี้
มาแปลกๆ
ฤดูกาลนี้คือมาล่ำอยู่วัดจอมศรีเอกเนี่ยขึ้นมาล่ำอยู่วัดจอมศรีในเด้อล่ะโอ้ยฝากคณะกรรมการในเด้อครับ
บ่ได้ยินที่หยังก็เสา
มัน หน้าแหล่มื้อนี้
นี่หัวตะลงรถแห่
<laughs> พวกข่อยนี่หน้าแหล่
กำลังเดินทางกลับ
มันอยู่บ้าน
ฮ้อนว่าสั่นขึ้นตุ้งรถแห่
เอา สิกลับบ้านอยู่แต่ว่าเอารถมาจอดอยู่สำนักงานแล้วก็มารถคันเดียวกัน
สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เดินทางปลอดภัยครับผ
เอามาบ้านบ่สาว
เอากับมันแหลกอันนี้
ม
เออว่ะ
ขอบคุณแม่น้องบีมอีกรอบนะครับวันนี้ประสานมา
กลับมื้อใดบัดนี้
ถ้ามีโอกาสนะครับจะเอาวงใหญ่มาเนาะ เอาวงใหญ่มาเล่น
อันนี้มันก็มาฮอดบ่
มีงานอีกทีวันที่20ครับพี่น้องช่วงนี้งานห่างแล้ว
เออเจอ
เอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อครับพี่น้องมีบุญมีงาน
แต่ไม่ดื่มนะ เจอเฉยๆ
งานหน่อยงานใหญ่นะครับงานบุญบั้งไฟ อาจจะไปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับก็ไปเด้อพี่น้องเด้อบ่จำเป็นต้องวงใหญ่ก็ได้นะครับ
ผู้หญิงมาซอยเด้อ บ่อันนี้บ่ จะไปขึ้นเขียง
มินิคอนเสิร์ตเราก็ไป
กินบ่ได้
มีงานอีกที่วันที่20ที่ร้านอะไรนะ
จ้ะ ติดลมจ้ะ
ติดลมแก่งคอพี่น้อง
คลินิกขอนแก่นใจดี
ติดลมแก่งคอวันที่
ใจดีคลินิก
20สิฮอดนี่
วันที่15
พี่น้องแก่งคอพี่น้องชัยภูมิครับมามวนน้ำกันเด้อครับวันที่20พาหลานสะใภ้ไปเที่ยวทางใดเนาะจ้า
ยัง ไปซื้อเฮ็ดจาก ทำเองเลย
พาหลานสะใภ้ไปเที่ยวทางใดเนาะจ้า มางานครับมา
ยังก็
งานร้องเพลง
อุ้ยมีตลาดนัด
อยู่ บ้านญาติแม่น้องบีม
มีตลาดนัดจ้า
ตลาดนัดคลองถม
อืมจำได้เลยนะ
ฤดูกาลนี้เฮายังบ่พ้อกันเลยเด้อล่ะ
เออเอามาเฮ็ดกิน
<laughs> เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อกันเนาะ
ว่าในสวน
ถ้า
มาถือส่ง
ว่างนะครับวันที่3มิถุนายนได้พี่น้องเด้อนะครับปิดฤดูกาลของหมอลำขวัญใจแฟน นะครับน่าจะเป็นที่บ้านพระเอกนนท์ชยนันท์นะครับ เดี๋ยวบ้านหัวหน้านนท์ <coughs> มันมานเด้อล่ะครับพระเอกจาก FC ใจเกินร้อยสวัสดีนะครับขอบคุณ FC ใจเกินร้อยเด้อ โอ้ย โอ้ยว่าได้
เดี๋ยวเป็นน่ารัก
วันนี้เรามากับ น้องน้ำหวาน
สวัสดีค่ะทุกคน
น้องนบ
สวัสดีค่ะ
น้องนบศักดินา
ศักนิพนธ์ ศักนิพนธ์
ศักนิพร
เธอสวยมาก
แมนจักรภา
นิพร สวัสดีน้ำผึ้ง พี่กุ้งสวัสดีครับ จะไปปิดวงเตรียมชุดไปไว้ให้แล้ว <laughs> มาลีเดอร์ <laughs> ป้าด พระเอกระเบียบเก่า มาคอมเมนต์ข่อย <laughs> ตะกี้น้ำเบิงสันนี่แอด ตะกี้พี่แอดอยู่ระเบียบ เล่นเป็น เจ้าดำหรือเจ้าแดงก่อน เจอกันนะครับวันที่3ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงมาด้วยจ้าครับผม สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับคิดถึงจังเลยคิดถึงมากกว่า มาเด้อปีฤดูกาลนะ
พายุมันจะเข้าไหมหรอ
เช็คฝน
มันจะเหมือนปีแรกอีกปิด
ตกไป
เช็คฝนฟ้าอากาศ
วง
เนี่ย
ดีๆเนี่ย
ปิดวงฝุ่น
กสิยาว่าตกใส่กันคักโพดหลา
แต่ปีนี้หั่นพายุเข้าหลายลูกเดะ
อืม
โอ้ยเช็คดีๆเด้อฮะ สัมพังไม่ได้โปรโมท แต่ว่ามันตรงกันกับเสียงมีหกดิ
ใช่เนาะ
ปิดวันเดียวกัน
นี่ ชายเฟิร์สสวัสดีครับ
ถ้าเปลี่ยนวันไม่ได้หรอ
ฮะ
แต่มันก็ตรงติดกันหลาย
เขายังไม่ทันได้โปรโมทไปในเพจ
อืม อะไรนะอะไร
มันตรงติดกันหลาย
ปิดพฤษภาพุ่นเดะ
เช็คเบื้องดีๆก่อน
ใช่ มันตรงกันเลย
มาเล่นบ้านกุดลิงบ้านขวาวมวนคักครับผมหัวหน้าโอ้ยขอบคุณคร
ดีนะที่ว่าฝนตกเราไม่มีงานนะ
ับ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ปี ก็สั่นสิได้เลื่อนแน่นี่คือบอก
วงใหญ่เจอกันอีกวันที่27แล้วก็ที่3พี่น้อง ห่างแล้วคิวงาน สิเอาแหนมเนืองอุดรไปฝากลูกๆเจอกันจ้าขอบคุณครับ ป้าเท่าจะได้กินแหนมเนืองแล้ว ว่าใครได้ไล่หลายมันก็ปิดกันเนาะ
ไม่มีตัว
แม่นบ่
อุ้ยทำไมหลายจัง
55คนก็เยอะอยู่ดี
นี่
เยอะอยู่นะ
สมัยตะกี้ทีละ200
แต่ว่าเบิ่งเหมือนอยู่ในเพจก็จะคนเบิ่งหลาย
จนมาอาจไปไล่ในเพจ
อยู่ในเพจ
ไปถ่ายคลิปลงในเพจ เล่นเพจมากกว่า
แต่ว่า Facebook ปิดกั้นอีหลีหนูโพสต์อิหยังไปจั่งซี้ ลางโพสต์แบบโอ้
คำว่า พวกขายพวกบัตรพวกกลุ่มพวกคำว่ามุเนี่ย แล้วจัดด้วย แล้วแฮงอ่านไปแชร์เพจอ่ะแฮงมีดไปเลยดิแชร์ผู้อื่นคือกัน
อืม
มันจะปิดกั้น มันต้องการอย่างที่มันเลี้ยวๆของเขาเองนี่สิเนี่ย ฝนตกบ่ครับ ไม่ตกนะครับในระหว่างทางกลับบ่ตก ตอนคือร้องเพลงกับบ่ตกขอเงือดหลายเงือดคักเงือแน่ตอนมาฮอดตกค่ำรถแห่เพิ่น
อุ้ยลืมเติมน้ำมันลืมเติมน้ำมันนี่
ตกจนว่า จะว่าขึ้นเล่นแดดใส่บ่ดิพี่น้อง แต่ว่านางเอกน้ำหวานหน้าดำหมดแล้ว
ยื้อเบิดคือแม่โอนว่า เครื่องสว่างแต่งขึ้นไปนี่ก็คือยอยน้ำค้าง
มาลองเพลงล่ะกำลังกลับชัยภูมิ หัวหน้าเตรียมโออิชิไว้หลายๆ
โออิชิแบบ
พี่แพรวสวัสดีครับ
ก้องขาวบอกพี่พึ่ง
เอาไหมเบอร์พ่อค้ากาแฟจะส่งให้เอามา เอาครับมา ปิดวงยา โอ้ยให้ฝนน้ำเป็นลูกครับ สาธุอย่าตกอย่าห้ำเนี่ย ให้ปิดแซ่บๆจักปีเนี่ย ตกกระตกจำเว้นกันได้เหรอ
ยังคือมาตรง
กรุงเทพฮ้อนฮ้อนฝนบ่ตกจักเจือหัวหน้าอ๋อ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียง
เมื่อวาน
เมื่อวานก็บ่ตกติครับเมื่อวานคือว่าฝนตกอยู่
ใต้ แล้วกลับรถ ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 228 อีก 24 กิโลเมตร
ขอบคุณมาไล่จาก ที่แม่หักน้ำเด้อ ขอบคุณแม่กุหลาบแม่คำปุ่นนะครับที่แม่หักกับพี่พิสุนะครับ แม่น้องบีมหรือว่าแม่มวลนะครับ เจอกันอีกทีวันที่20ร้านติดลมแกงคอ เมื่อนั้นก็จะมีแม่น มีหวานมีนก มีแม่หอย แล้วก็
มิกกี้
นิกกี้ศรีนานวล
แค่นซัว
ถ้า ทางผมท่วมจน ว่ามีฮอดปลาไหลมาสันตา
ฮะ
<laughs>
อะไรมานั่งนะ
คุณนายสายทองสวัสดีครับ สวัสดีนะเมียบาดบริพ่อหน้าโดนแล้ว ขี้นอเด้อหน้าเด้อ นางเอกหน่อยคือสิใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ จองเด้อหน้าเด้อ มาเฮ็ดทาคิกขุให้จักเพลงเนี่ยนะน่ะ สไตล์หวานๆ รัตนศิลป์ พร้อมบอกมาแล้ว ว่าย่านแสลงที่ <laughs> ว่าย่าน สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมทั้ง 6,000 คน พี่น้องมาเบื้องหลายเถอะ คิดฮอดครับ <coughs> ฤดูกาลนี้ ก็ยอมรับครับพี่น้องว่าเฮา บ่ทันได้ โอเคปานใดในส่วนของ ช่วงคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าที่แรกบ่ได้ว่าสิเฮ็ดวงใหญ่ครับพี่น้อง บ่ได้ว่าเฮ็ดวงใหญ่ก็คือ ออกงานไปพร้อมรับแดนเซอร์ไปนำ แล้วก็ซ้อมไปนำงาน นะครับเข้าบ้านก็ซ้อม มันก็เลยเป็นแบบ ยังไม่เต็มที่ แต่ฤดูกาลหน้าพี่น้อง จัดเต็ม จัดเข้ามาจัดเต็มนี่คือ <coughs> อาจจะแดนเซอร์ ประมาณ100วะ แล้วก็ซ้อมกันน่าจะเป็นเดือน จังออก นะครับเพจโชว์ดีๆเลย ฝากถึงคณะเจ้าภาพนะครับที่
นี่ผมว่าชุมแพตกหนักมาก
ติดต่อไว้นะครับกสิบ่ให้ สมหน้าสมตาพี่น้องพุ่นละนะครับคณะเจ้าภาพที่ติดต่อไว้แล้วก็ ที่ยัง หาหมอลำอยู่นะครับตอนนี้คิวยังว่างเด้อครับผม ไปไหน
เติมมัน
น้ำมันหมดแล้วน้ำมันกับแพงแพงพี่น้องเลยอย่าว่า
สวัสดีพี่หน่อยค่ะ ลืมออกมา
สวัสดีพี่หน่อย
อืม
สวัสดี ปีนี้ผม การเรียนอยู่ปี2ปีสุดท้ายแล้วสิจบแล้วโอ้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 228
จบแล้วไปใส่นอ
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
<coughs> สวัสดีพี่ปุ๋ม ไปสมัครก่อนนะจะมา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 228
เหมือนเรามาแล้วเขาดีใจไหม เขาเต้นไหม
เหรอ
คนนี้แหละแมนอยู่คนนี้แหละ
นี่เลยเนี่ย
เอาบอก
สวัสดีครับ เอา 1,000 ครับ
เซล
B7 ครับผม เอาอีหยัง คุณคือสิดีใจ
บอแล้วลุกขึ้นแล้วจะเต็ม
คนไหน
คนนี้แหละคนที่มาถาม
นี่
แล้วเราเห็นนางโดนแล้วเหรอ
<laughs> จอดเติมน้ำมัน
สวยหรือยัง ขนาดน้องยังไม่ได้ไปทำดังเลยมันยังมีสันอะไรอยู่ หนูว่าหนูไปเห็นมาหนาหนูก็บ่เปลี่ยนเลยดิแม่น เพราะหนูเป็นคนมีดังอยู่แล้ว
มีดังอย่าง ดังแมบ
<laughs> คือมองแรงแท้
นั่งแมบ มาเมื่อสงกรานต์เสียงตอบรับดีมากจ้ามีโอกาสจะ พามาใหม่จากหัวหน้าโอ้ยขอบคุณพี่เพี้ยวครับฝากขอบคุณคณะกรรมการน้ำครับผม
ไม่มีไหม
สวัสดีจ้าหัวหน้าสวัสดีครับนางเอกมาน่ารักแท้นางเอกมาน่ารักแท้ครับ
นี่ พี่หน่อยขอบคุณค่ะ
เพิ่นตัว อะไรนะครับ
คุณจิต
บ่มีครับผม ครับ
พี่พูดความจริงพี่แมน
เพิ่นตัวอีหลี <coughs> ตอนนี้เปิดรับสมัครแดนเซอร์ครับพี่น้องเปิดรับสมัครแดนเซอร์นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 228
ใครที่สนใจมีลูกหลาน นะครับอยากมาเป็นแดนเซอร์อยากมาลองมาล่ำ นะครับ ถ้าร้องเพลงได้จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง เป็นยังไง
มา มามา
27เจอกันดีไหมนะบ้านเฮีย ต้องเจอ พี่หมูมาหาเลย เอาทีมงานให้มาให้เมิด นี่แม่มานำ ไปใส่ข้างหัวหน้ามาร้องเพลงครับมางาน ร้องเพลงงานบวชแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ครับ อยู่บ้านกุดธาตุตำบลหนองนาคำ อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น ติดกับหนองบัวลำพู พี่น้องหลายหลายมวนสันพองเล่นขี้เตียวพองเล่นขี้ตมว่าเป็นบุญบั้งไฟ เอาจริงๆน้องน่ารัก <laughs> เจอ อะไรนะเจอ
พี่เต้ยบอกว่า
บอก
จะบอกซอเล็กสุพรรณบุรี
จัด789อินเตอร์เมน ฝากด้วยนะครับ ฝากขอบคุณ ซอเล็ก ดวงหนาน้ำ <laughs> ทีมงานที่ไม่หักอยู่นี่บนอนี่ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกรอบครับ มาอะไรงามๆนะครับแม่คำปุนกุหลาบ อิสุ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ กลับรถ
สวัสดีทุกคนสวัสดีคือว่ากลับรถ
ตรงนี้คือมันหัว
เอาแล้วครับ
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 228
เอาแล้วครับ GPS บอกไปทั่วแล้วครับพี่น้องป้องไปทุกคนครับ
ไปหอทางตันนั้นเลี้ยวขวาดิ
ปีกายแต่ก็อีปานเนาะบอกให้เขาลูกถูก มันไม่เหมือน
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่ขึ้นร้องเพลงวันนี้ที่ใส่กระโปรงสั้นๆแล้วก็อยู่บนสูงๆ
พี่น้อง
ให้ผู้ชายอ่านกิน
อ่านมีคนอ่านกินอีหลีด้วยพี่เมน หนูนั่งลงใช่ไหมตอนหนูนั่งเอาเงินปูปะนี่หนูก็ซองเบิ่งหนูก็เบิ่งเนาะว่ามันจะออกบ่มันเห็นอยู่เด้อ มันเห็นอยู่เด้
หนูใส่กางเกงในบ่
บ่หนูย่านเพิ่นเห็นกางเกงในหนูก็เลยบ่ใส่ตัดสินใจว่าบ่ใส่กางเกงในเอาเพิ่นยังค่อยบ่เห็นตัวคันเฮาใส่เพิ่นก็ต้องเห็นเนาะหนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูบ่ใส่กางเกงในหนูก็ใส่ตั้งแต่ ถุงน่องบางตัวเดียวไปเลยจ้า
จะบอกว่าเธอไปขอ โอ้โห คิดถึงทุกคนด้วยจ้า ครับ
พี่สันต้องมาทัวร์หมอลำกับพวกหนูแล้วแหละ
สู้ก็สู้แท้
ฮะ
เหมือนมืดเลยเนาะ
แม่อยู่ครับ
เออคุยกับแม่แม่อยู่
เอาขึ้นมือเถอะ
เออมันคือเป็นมืดมืด
แล้วมันขับมา
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องมืดแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เขาเบิงเนาะเว้านัวหัวม่วนกันนะครับ ผมขอบคุณมากๆ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับพี่น้องฝากติดตามเพจหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ เจอกันอีกรอบที่ ผับติดล่มแกงคอเด้อวันที่20เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แล้วก็อย่าลืมงานวันที่ 27ร้อยเอ็ด นะครับ แล้วก็ปิดฤดูกาลวันที่ 3ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม
คือจะเขาเล่นน้ำเลยอะ
ไม่ต้องใส่อะไรจะได้ไม่เห็น พอดีแล้วไม่ต้องใส่อะไรจะได้ไม่เห็น
ใช่ไหม
สวัสดีแม่สมพรนะครับสิว่างแล้วขออนุญาตว่างไรเด้อพี่น้องเด้อ ไปไหนครับโรงเรียนโอ้ ทางงานร้องเพลงครับ ลองมาร้องเพลง อีเวนท์ที่ ขอนแก่นครับผมพี่น้องขอบคุณทุกคนนะครับ ใกล้ปิดวงแล้วรอบอกกันรุ่นนะครับครับผม โอเคครับบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย
พี่เก่งมากนะ